ขึ้นชื่อว่าการพนันนะคะไม่เคยส่งผลดีกับใครเลยค่ะ ล่าสุดนะตำรวจตามไปรวบหนุ่มติดพนันออนไลน์ค่ะ แล้วก็ไปวิ่งราวสร้อยข้อมือทองคำห้างดังย่านพระราม2ค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ท่าข้าม รับแจ้งเหตุวิ่งราวทรัพย์ค่ะ ภายในร้านทองเพชรทองใบเยาวราชชั้น 2 ห้างโลตัสถนนพระราม 2 นะคะ ที่เกิดเหตุพบกับนางสาวยุพาพันธ์พนักงานขาย ก็แจ้งว่าขณะเปิดร้านเนี่ยนะคะ ก็มีลูกค้าชายคนหนึ่งค่ะ เข้ามาขอดูสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักประมาณ 5 บาท ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 163,250 บาท พนักงานขายก็นำทองมาให้ทดลองใส่ดูนะคะ หลังจากนั้นลูกค้ารายนี้ได้เอาสร้อยข้อมือทองคำหนัก 5 บาทวิ่งหนีลงบันไดทางลงห้างหลบหนีไป ออกทางประตูออกห้างทางด้านถนนพระราม 2 ซอย 69 นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องก็เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อติดตามคนร้ายค่ะซึ่งต่อมาฝ่ายสืบสวนสน.ท่าข้ามก็ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ รวมถึงเส้นทางขณะที่คนร้ายมาก่อเหตุและเส้นทางการหลบหนี ก็พบตำหนิรูปพรรณใบหน้าของผู้ก่อเหตุทราบชื่อผู้ก่อเหตุต่อมาก็คือนายเตรัตน์อายุ 25 ปีนะคะ พักอาศัยอยู่กับแฟนสาวที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยรามอินทรา 42 เขตบึงกุ่มค่ะ นายเตรัตน์ก็ให้การรับสารภาพนะคะว่าเขาเป็นคนร้ายที่ไปก่อเหตุที่ห้างทองดังกล่าวจริงค่ะ และเขาก็ได้นำสร้อยทองที่ได้เนี่ยนะคะ ไปขายที่ร้านทองย่านวัดพันท้ายนรสิงห์ได้เงินมาประมาณ 134,000 บาท หลังจากนั้นก็นำเงินไปใช้หนี้พนันออนไลน์นะคะ แล้วก็นำเงินไปซื้อทองรูปพรรณแล้วก็เสื้อผ้า และยังเหลือเงินสดอีก 64,000 บาท ตำรวจจึงได้ตรวจยึดของกลางทั้งหมดค่ะ ก่อนนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสน.ท่าข้ามดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ